โอ้ยุงเยอะครับ กำลังทำทางขึ้นไปนะฮะ กับ Cat 320 GC ครับ เครื่องยนต์4สูบ4จังหวะครับ เครื่องยนต์เปอร์กินครับ145แรงม้าครับที่ 1,650 รอบต่อนาทีครับใบแท็ก80เซนครับ roller 7ตัว carrier 2ฮะเมื่อกี้ 0.9 นะฮะ สำหรับเจ้า Cat 320 GC คันนี้นะฮะ น้องเล็กของตระกูลเน็กเจนนะฮะ ทางค่อนข้างจะแคบแล้วก็ชันนะฮะต้องทำทางไปด้วยครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ ยุงค่อนข้างจะเยอะครับทางไม่ไกลครับแต่ว่ามันแคบแล้วก็กิ่งไม้เยอะครับต้องแต่งทางไปด้วยนะฮะ ที่สำคัญครับระบบอิเล็กโทรไฮดรอลิกครับ ใช้ไฟฟ้าเข้ามาควบคุมนะฮะลดการใช้สายไฮดรอลิกไป 70% ครับ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงแบบ AXE ครับลดการเกิดอะไรเหยขณะที่ เครื่องยนต์จอดครับโอ้ยุงเยอะครับ ไปครับบุกขึ้นไปครับ ต้องทำทางขึ้นไปทีละหน่อยครับแต่ยุงก็เยอะครับ เห็นแต่ตูดสติ๊กเกอร์นะฮะ เห็นแต่ตูดช่วงตูดคัตเตอร์เบดครับ เพราะว่าทางแคบครับต้องทำทางไปด้วยนะฮะ เจ้าของแปลงเจ้าของ ที่ก็ ขับมอเตอร์ไซค์ตามตูดครับ ส่วนผมก็ ขับปิกอัพให้ลูกพี่ครับ ลูกพี่ไปขับแมคโครครับ ผมก็มาขับปิกอัพลูกพี่ตามตูดขึ้นไปครับ บิ๊กเอ็มนะฮะ บิ๊กเอ็มสีเขียวเจ้าพลังครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบครับ เครื่องยนต์ Perkins Cat C 4.4 ครับ 4,400 ซีซีครับ 145 แรงม้าฮะ ที่ 1,650 รอบต่อนาทีครับ อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยก็ 14 ลิตรต่อชั่วโมงนะฮะ ขึ้นอยู่กับลักษณะหน้างานครับ ยกบูม ยกอาร์มสูง ยก สูงขนาดไหนก็ อาจจะกินบ้างนะฮะ แต่ถ้ายืนเสมอยืนหลังเสือตักอย่างนี้ ก็ 14 ลิตรต่อชั่วโมงครับ ต้องทำทางเข้าไปนะฮะ ทางจำกัดจริงๆครับ ต้องตบกิ่งไม้ออก